น้าเบียร์แปดแปดสวัสดีครับวันนี้เรามีเหยื่อทวินนะครับเข้ามาแล้วนะครับทวินตัวใหม่ของนานิกอัมโดนะครับจะมีรุ่นบาล็อก มินิ แล้วก็แม็ก
มิกซ์
มิกออโททีนะครับมิกโทษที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 อ่านผิดอ่านผิดมิกนะครับมีสามรุ่นนะครับเข้ามาแล้วตอนนี้อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเราทำเป็นแบบคราฟสีให้นะครับเราไม่ได้ลงตัวเลือกสีไว้ให้นะลูกค้าลูกค้าสั่งเข้ามาหรือลูกค้าถูกใจสีไหนลูกค้าสามารถโน้ตมาบอกกันได้เวลาสั่งซื้อนะนะครับจริงๆมันก็มีแบบละห้าสีแหละแบบหนึ่งก็ห้าสีแบบนี้ก็ห้าสีแบบนี้ก็ห้าสีครับส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณนี้นะครับถามว่าบาร์ล็อกเนี่ยมันมีข้อแตกต่างไงบาร์ล็อกมันคืออ่าเหยื่อยางดำน้ำกบยางดำน้ำมันจะดำลงไปใต้น้ำนะฮะนะแล้วถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าถ้าปลามันกัด
โอ้ตายแล้ว
ถ้ากอไปแล้วมันตึกๆแล้วเม็ดขึ้นสังเกตเม็ดเลยนะครับเม็ดขึ้นมาที่ผิวน้ำนะแสดงว่ามันกัดแล้วปล่อยให้มันกลืน ปล่อยให้มันกลืนเลยครับแล้วเราค่อยวัดนะครับอันนี้ก็จะยากนิดมันจะใช้งานคล้ายๆกับพวกเอ่อเท็กซัสอะไรประมาณนี้นะครับมันจะเล่นเล่นคล้ายๆกับเท็กซัสนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นงานผิวน้ำนะครับตัวนี้ก็จะเป็นงานผิวน้ำเลยนะครับตัวนี้เป็นอ่ามินิแล้วก็อ่า อะไรอะมิกนะครับงานก็จะเป็นแบบสีสวยขึ้นนะสีสันสวยสดใสนะครับแบบนี้เลยนะครับรูปลักษณ์ดีนะครับสีสันสวยในราคาแพ็คเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อแพ็คนะครับหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อแพ็คลูกค้าอยากได้ตัวไหนลูกค้าสามารถบอกได้นะครับเป็นบาร็อก
มีตัวเลือกให้บาล็อกมินิแล้วก็บิมิก
มินิ แล้วก็มิกนะครับลูกค้าเลือกได้เลยนะครับลูกค้าอยากได้ตัวไหนนะครับนะในราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทได้สองตัวคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับผม